It's time to take a look inside this cesspit of destroyed dreams, drug-addled degenerate.
เริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวพาไปที่จังหวัดชลบุรีมีกรณีของเจ้าของอู่ซ่อมรถเนี่ยบอกว่าถูกคนร้ายเข้ามาขโมยอะไหล่รถสามครั้งจับไม่ได้ล่าสุดทนไม่ไหวแล้วคุณตานะ
ทำไงคะ
ติดป้ายขู่บอกว่าถ้าเกิดเข้ามาอีกเนี่ยจะยิงเลย
สามรอบแล้ว
ใช่นี่นะครับ มีภาพ
พี่บอกน้องหรือยังว่าวิธีการลงมาวิธีการโหนตัวห้อยตัวมาเนี่ยมันต้องทำยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เติ้ลไม่ได้ขึ้นไปเติ้ลไม่ได้ขึ้นไป
แล้วใครขึ้น
พี่ขึ้น
จะบ้ากันละมังเขาเตี้ยกว่านี้พี่ยังขาสั่นเลยเตี้ยกว่านี้พี่ยังขาสั่นเลยแต่เมื่อกี้พี่เห็นมีพี่ชายคนหนึ่งทำไมช่างแต่งหน้าเขาไม่บอกว่าเขาลองพื้นผิดเบอร์
เขาหิวของทอดอ่ะเขาแป้งโกกีมาทาหน้า
ทำเป็นห้องบดนะทำเป็นห้องบด พี่ทะเลาะทะเลาะกับช่างแต่งหน้าหรือว่าไงฮะ
ช่วงนี้แป้งผิดเบอร์ช่วงผ่านสงกรานต์พอดีแล้วแบบลบไม่ออกอ่ะ
ชุดนี้
เป็นชุดใหม่ของพรานยอมพูดครับ
เมื่อกี้ผมผมจะขับรถเข้ามาผมจะเรียกอยู่ให้ไปโบกรถ
หลานจะเข้ามาประจำหน่วยฝึกที่นี่ได้เห็นสภาพแวดล้อมที่
จำนวนมากครับซึ่งนางสาวเพ
ติดกับช่วงที่ผู้ชุมนุมกับเจ้าหน้าที่เขาจะ
การรับรองกลุ่มตอลิบานในฐานะรัฐบาลชุดใหม่ของอัฟกานิสถานอย่างเป็นทางการแต่ภาพนี้ครับน่าจะช่วยชี้ให้เห็นถึงความสัมพันธ์นะครับเป็นภาพของการพบกันระหว่าง
ขี่มอเตอร์ไซค์ลอดอุโมงค์ข้ามแยกออกไปทางแยกประชาสงเคราะห์ เพื่อหลบหนีการกระชับพื้นที่ ห้าโมงยี่สิบนาที
ชุดควบคุมฝูงชนและตำรวจตระเวนชายแดนเข้าควบคุมพื้นที่จากฝั่งราชปารภปูพรมเข้าไปนะคะแล้วก็จากถนนวิภาวดีรังสิตค่ะ ก็เพื่อจะให้มวลชนออกจากพื้นที่กลุ่มมอเตอร์ไซค์ก็เลยแตกกระจายและสลายตัวไปแต่ก็ยังมีกลุ่มที่ตอบโต้เจ้าหน้าที่นะคะ เจ้าหน้าที่ก็ผลักดันผู้ชุมนุมเข้าไปถึงแฟลตดินแดงแล้วก็แยกประชาสงเคราะห์ จนกระทั่งประมาณสักหกโมงครึ่งค่ะมีกลุ่มวัยรุ่นเคลื่อนมาจากฝั่งอนุสาวรีย์ชัยมุ่งหน้ามายังแยกดินแดง ปาประทัดยักษ์แล้วก็จุดพลุยิงเข้าใส่เจ้าหน้าที่ ชุดควบคุมฝูงชนยิงแก๊สน้ำตาตอบโต้กลุ่มวัยรุ่นเริ่มล่าถอยจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จัดชุดเคลื่อนที่เร็วขึ้นกระบะมุ่งหน้าไปหากลุ่มวัยรุ่นเพื่อที่จะเคลียร์พื้นที่นะคะ
และจังหวะนี้ครับทุกผู้ชมฮะ มันมีเหตุการณ์ซึ่งที่เข้าเคลียร์พื้นที่ แล้วปรากฏว่ามีกระสุนยาง ไปโดนผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งขี่จักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ผ่านมา แล้วกระสุนโดนเข้าที่บริเวณหลังเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
ก็เป็นภาพที่โอ้ยปูดขึ้นมาเลยเนี่ยนะฮะ
เธอก็ร้องไห้เพราะว่าเจ็บนะคะมันบวมแล้วมันเจ็บมาก เธอก็บอกว่าเธอไม่รู้ว่าตรงนี้เขามีการปิดถนนเพราะว่าไม่เห็นมีเจ้าหน้าที่มากั้นก็คือเลิกงานขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านตามปกติเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ก็เอาไปโรงพยาบาลนะคะ
ปิดทางว่ามีม็อบแล้วก็ขับรถมาปกติเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็ไล่ม็อบมาจากข้างหลังแล้วเขาก็ยิงไปเรื่อยเลยแล้วมันก็โดนหนู ซึ่งหนูก็ไม่รู้ว่าตรงนี้มีม็อบเพราะว่าเขาไม่ได้ปิดทางหรือว่าไม่ได้อะไร เพิ่งขับมาเข้าตรงนี้แป๊บเดียวก็โดนยิงเลยแล้วเขาก็ไล่ยิงอย่างเดียวเลย
อืม
ขณะเดียวกันนะครับทุกผู้ชมครับ บรรยากาศก็ค่อนข้างจะตึงเครียด ตอนทุ่มสิบนาที กลุ่มที่ยังรวมตัวกันอยู่บริเวณปากปากซอยตลาดศรีวณิช พอเห็นตำรวจขับผ่านก็ส่งเสียงตะโกนต่อว่า สองทุ่มสิบห้านาที เหมือนจะคลี่คลายแต่ก็ยังมีผู้ชุมนุมที่ยังเหลืออยู่พยายามจะเข้าไปใกล้ตู้คอนเทนเนอร์ที่ตั้งอยู่บนวิภาวดีรังสิต แล้วใช้ประทัดยักษ์ ทำให้ควบคุมฝูงชนซึ่งอยู่ด้านหลังคอนเทนเนอร์ระดมยิงแก๊สน้ำตาออกมาอีกชุดใหญ่ กลุ่มวัยรุ่นก็กระเจิงวิ่งหลบหนีออกจากพื้นที่ จากนั้น คอฝอควบคุมฝูงชนก็ยกกำลังออกมา แล้วก็วิ่งไล่กลุ่มผู้ชุมนุมอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ประกาศให้ชาวบ้านที่อยู่ระแวกนั้นให้อยู่แต่ในบ้านห้ามออกมา สถานการณ์ตรงนี้ก็คุกรุ่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง จากนั้น ควบคุมฝูงชนก็ปักหลักตั้งแนวบริเวณแยกดินแดงเพื่อควบคุมสถานการณ์
Truly popular. Your murder has to be both unsolved.